ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดยอับซอนสบายมาสซาจแอนด์สปา
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะ ยกปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงมาไขข้อข้องใจกันค่ะ รวมถึงสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกันด้วยนะคะ ต้องขอต้อนรับวิทยากรที่ให้เกียรติมาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมของเราค่ะ แพทย์หญิงชัญวลีศรีสุขโข หรือว่าคุณหมอวิวนั่นเอง สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้องโน้ต
คุณหม
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมิค่ะ
อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีสายหน้าไมค์เลยนะครับจากทางบ้านคุณอ้อยสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยแล้วจะมีมีเลือดออกที่ช่องคลอดอะค่ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
คุณอ้อยอายุเท่าไหร่นะคะ
สามสิบแปดค่ะ
คุมกำเนิดยังไงหรือเปล่าคะ
เคยฉีดยาคุมค่ะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้คุมแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าหันมากินยาคุมอย่างเดียวค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ กินยาคุมได้นานกี่เดือนแล้วคะ
หนูเพิ่งกินได้แค่สองอาทิตย์อะค่ะ
เมื่อมีเลือดออกเนี่ยแม้แต่ครั้งสองครั้งจำนวนน้อยหรือจำนวนมากก็ตามอย่านิ่งนอนใจนะคะ
ครับ
ค่ะ
ต้องไปตรวจ
ค่ะ
สิ่งที่พบบ่อยที่สุดนะคะ ของการมีเลือดออกอันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของฮอร์โมน
อืม
ค่ะ
ฮอร์โมนก็คือฉีดยาคุมกำเนิดมาก่อนนะคะพวกนี้อาจจะมีเลือดออกผิดปกติได้
อืม
และเป็นเลือดค้างอยู่เวลามีเพศสัมพันธ์จะมีเลือดออก
ค่ะ
ครับ
นะคะ อันที่สองคือการอักเสบภายในนะคะ แต่อักเสบภายในจะมีอาการเช่นว่าปัสสาวะบ่อยร่วมด้วย
ค่ะ
ครับ
หรือมีเจ็บ มีปวดท้องน้อยนะคะหรือมีกลิ่น
อืม
หรือมีตกขาว ประเด็นที่สามก็คือที่สำคัญก็คือมะเร็งปากมดลูก
โอ
อืม
นะคะ มะเร็งปากมดลูกนั้นเจอมากในอายุ
้
สามสิบถึงสี่สิบ ปี ส่วนใหญ่มาด้วยการเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม
แต่คนที่มีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เป็นมะเร็งปากมดลูกทุกราย สรุปว่าของคุณอ้อยเนี่ยเป็นไปได้หลายประการ คือโอกาสเป็นมะเร็งไม่เยอะนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามควรจะต้องไปตรวจภายใน
ครับ
ค่ะ
นะคะ เพื่อให้ทราบว่าเป็นอะไร
วัย สามสิบแปด ปีแบบนี้ค่ะคุณผู้หญิงควรตรวจ
ค่ะ
ค่ะ
ภายในบ่อยแค่ไหนคะ
ตามทฤษฎี
ค่ะ
ตรวจหามะเร็งปากมดลูก สาม ปีครั้ง
ค่ะ
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยคำแนะนำคือควรจะตรวจภายในทุกปี
ค่ะ
นะคะ และตรวจภายในเมื่อมีอาการผิดปกติ
งั้นถ้าอย่างนี้ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องของมะเร็งปากมดลูก เอ๊ะ เราเป็นหรือมีความเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าไปตรวจภายในต้องระบุบอกคุณหมอไปด้วยเลย
ใช่ค่ะว่า
ครับ
นะคะ
คุณหมอค่ะขอตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ฉะนั้นสรุปว่าต้องไปตรวจละค่ะว่าเป็นจากอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็คือยาคุมที่เคยฉีดเนี่ยอาจจะมีฤทธิ์มาถึงตรงนี้ก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามค่ะ ส่งมาทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ ถามมาว่า คุณผู้ชมเขียนเข้ามานะคะ ว่าดิฉันอยู่กับแฟนมา แปด ปีค่ะ มีลูกกัน
ค่ะ
หนึ่ง คนนะคะก่อนมีลูกเนี่ยเรามีความสุขเรื่องบนเตียงกันมากๆเลยค่ะแต่หลังจากคลอดลูกทุกอย่างเปลี่ยนไป
อืมค่ะ อืม
เวลามีอะไรกันดิฉันจะรู้สึกเจ็บมากๆคือเจ็บจนืทนไม่ไหว
อ ม
อืม
ต้องหยุดภารกิจทันที เวลาแฟนขอมีอะไรด้วยเนี่ยจะรู้สึกไม่อยากค่ะ
อืม
เพราะว่าเจ็บ แต่ก็ไม่อยากจะขัดใจแฟนอย่างเงี้ยค่ะทำไมคลอดลูกแล้วถึงมีปัญหาแบบนี้
อืม คลอดลูกแล้วเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
นี่เจอได้เยอะมากนะคะในฐานะของหมอสูเนี่ยนะคะ
อืม แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีเหตุผลหลายประการนะคะเหตุผล
ครับ
มากที่สุดก็คือเรื่องของใจ
จิต
นั่นคือความเครียด
ค่ะ
ค่ะ
เครียดทางใจนี่เจ็บทางทางน้องสาวได้เลยนะ
ใช่นักเครียดทางใจคือไม่มีอารมณ์เรื่องของน้ำหล่อลื่นที่ยังไม่กลับคืนมานะ
ค่ะ
ครับ
คะ จริงๆสำคัญก็คือต้องมีเวลาหลังจากคลอดลูกแล้วต้องฟิต
ครับ
ค่ะ
นะคะ ต้องมีเวลาแล้วก็ลูกเราต้องมีตัวช่วย
ครับ
อืม
นะคะหมายถึงมีตัวช่วยเลี้ยงลูก
ค่ะ
แม่บ้านแม่
นะคะ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณ
บ้านอืม
ใช่เปลี่ยนกันไป
ยาย ค่ะ
ครับ
<laughs> นะคะ ถามว่าอ้าวแล้วจะแก้ไขยังไงเรื่องธรรมดาเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งซื้อน้ำหล่อลื่นมาใช้ก่อนนะคะ
ครับ
เจลหล่อลื่น
หาตัวช่วยนะคะ
หาเจลหล่อลื่นใช้แล้วยังไม่ดีขึ้นไปหาหมอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรผิวติไหม คือบางคนมีการอักเสบภายใน เวลามีเพศ
ครับ
อืม
สัมพันธ์จะเจ็บมาก
คำถามต่อไปนะครับจากทาง Facebook ครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันอายุสามสิบห้าปี มีบุตรสองคนครับไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลยจากการสอดใส่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นเพราะอะไรคะแฟนก็เล้าลมเป็นปกติดีตอนนี้เนี่ยทำรีแพร์แล้วแต่ก็ยังไม่ถึงจุดสุดยอดค่ะดิฉันจะถึงจุดสุดยอดจาก
อืม อืม
อืม
การให้สามีช่วยสัมผัสจากด้านนอกเท่านั้น
อ
อ
จะทำยัง
ืม
ืม
ไงดีแบบ เครียดจริงคุณหมอ
การไม่ถึงจุดสุดยอดโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะมันมีสาเหตุอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ค่ะ โอ้โฮเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ
ร้อยแปด
ก็ตั้งแต่สาเหตุทางกาย ทางใจ
ค่ะ
ความเครียดต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความเครียด
อืม
และอีก อีกคนหนึ่งบาง
อืม
บางคนก็คือ เป็นคนที่ไม่ถึงจุดสุดยอดเลย
อืม
ก็คือมีอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
ก็คือว่า
เป็นอาจิน <chuckles>
เป็นอาจิน แต่ว่าเขามีความสุข
ค่
อืม
จากอย่างอื่น
ะ
บางคนอาจจะไม่มีปัญหาเลย
ครับ
บางคนอาจจะมีปัญหา แต่นี่เขารู้ว่าถ้าโดนภายนอกแล้วถึงจุดสุดยอด
อืม
ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วก็มีทางออก
ครับ
อืม
นะคะ นี่เขาก็ไปทำรีแพร์เนื่องจาก
ใช่แต่ว่ายังแก้ไม่ได้
เพราะมันไม่ตรงจุดเขาไม่มีความรู้สึกในช่องคลอด
อืม
ฉะนั้น
ค่ะ
ไปทำให้กระชับเข้า
ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะที่การรีแพร์ปัจจุบันเนี่ยนะคะทำน้อยลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และ
ครับ
อืม
การคลอดก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ค่ะ
ก็คือสมัยก่อนการคลอดจะต้องมีการตัดแผล
อืม
ตัดฝีเย็บเย็บให้แน่นหนาเพื่อช่องคลอดแข็งแรงปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องตัด
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้คลอดตามธรรมชาติ แล้วกล้ามเนื้อมันจะกลับมาฟื้นฟูเอง
สมานกลับเองอย่างเงี้ยนะคะ
สมานเองแล้วก็การขมิบช่วย
ครับ
ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ทีนี้ปัจจุบันกระแสรีแพร์ลดลงไม่อยากเจ็บตัว
อืม
ก็มีกระแสรีแพร์อย่างอื่นเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ช่วยนะคะ
มีจากสมุนไพรต่างๆ คุณหมอคะ หญ้ารีแพร์หรือที่อีสานเรียกว่า เอ่อหญ้าฮิยุม
ให้ยุ่ม
แหมพูดซะเร็วเลยนะคะ
<laughs> เออ
เออ อันนี้คืออะไรคะ
หญ้านี้ก็เขาบอกว่าใช้มาร้อยกว่าปีแล้ว
โอ้ย
โอ้โห ช่วยให้ช่องคลอดกระชับได้จริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่า จริงๆเขาใช้ในหลังคลอด
เออ
ค่ะ
ครับ
ในการรมควันก็เหมือนหงร่อนมังกรรำก็คือจะต้อง
ค่ะ
ขึ้นไปคล่อมปัจจุบันเอาหญ้าตัวนี้ไปดู
อืม ค่ะ
อ๋อเขามีสารจริงๆนะคะมีโพลีฟีนอลมีไฟโตสเตอรอลที่สารสองตัวนี้หนึ่งต้านอักเสบต้านแบคทีเรียลดบวม
อืม ครับ
นะคะ antioxidant ก็คงช่วยแต่ทางความเห็นของสูติแพทย์ซึ่งไม่ได้เป็นแพทย์แผนแผน
ค่ะ
แผนโบราณ
โบราณนะคะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือการรมเนี่ยก็จะช่วยชั่วคราวเพราะเราไม่สามารถรมได้ตลอดเวลา
ให้แห้ง อืม
ค่ะ
นะคะก็ช่วยชั่วคราวให้แห้งนะคะให้ลดบวมซึ่งเหมาะกับหลังคลอดอันที่สองการรมควันก็เหมือนเป็นปลาย่าง
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ปลาย่างมันเปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยนครับ
อืม
เออฉะนั้นต้องระวังว่าตรงนี้จะเปลี่ยนสี
ค่ะ
อ๋อสีจะ
จากการรม
อ๋อ
เข้มขึ้น
ควัน สีเข้มขึ้น
ร้อนไป ทำมากไปก็ไม่ดี
ใช่ ระวังแพ้
ค่ะ
ระวังการสูดควันสรุปเรื่องของหญ้าที่ว่านี้นะคะก็ต้องฟังหูไว้หู
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ในคนที่ไม่ใช่หลังคลอดนะคะ การใช้ก็ต้องลองดูว่าจะได้ประโยชน์หรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม
อ่ะกลับมาเรื่องเรื่องเรื่องเดิม
เรื่องกระชับสิ่งสำคัญที่สุดคือกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
ออกกำลังกายทั้งตัว
ดีที่สุด
แล้วก็มีการขมิบ
อืม
อันนี้จะ
ค่ะ
ครับ
ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ
อาหารช่วยไหมคะอาหาร
โออาหาร เชื่อว่าอาหารผักผลไม้
ค่ะ
นะคะ ช่วยลดนะคะ ลดน้ำหล่อลื่นลดการอักเสบ
อืม
อันที่สามก็คือเรื่องของการอักเสบ
ค่ะ
ถ้ามีการอักเสบติดเชื้อน้ำหล่อลื่นเยอะมีหนอง พวกนี้ก็จะทำให้หลวมนะ
ก็หลวม
ค่ะ
คะ ก็ต้องลดการอักเสบนะคะ มาเรื่องกระชับอีกอันนึง
อ่ะครับ
ค่ะ
เรื่องอ้วนเรื่องผอม
อืม
ค่ะ
อ้วนมากนะคะ
ค่ะ
ผอมมาก อันนี้ก็จะทำให้ไม่ค่อยกระชับ ก็ต้องดูแลเรื่อง
พอดีพอดีออกกำลังช่วยได้
สุขภาพ
อีกเรื่องหนึ่งการคุมกำเนิด
ค่ะ
คุณผู้หญิงหลายคนมาบอกเลยว่า คุณหมอฉีดยาคุมแล้วรู้สึกว่าตัวกระชับ
ครับ
อืม
เพราะฉีดยาคุมทำให้น้ำน้ำหล่อลื่นแห้ง
ค่
อืม
นะคะแต่กินยาคุมทำให้น้ำหล่อลื่นเยอะ
ะ
สรุปเนี่ย
ค่ะ
กระชับเป็นเรื่องของภายใน
อืม
ครับ
นะคะ ก็คือต้องแข็งแรงจากภายในออกไปสู่ภายนอก
ครับ
อื
ค่ะ
ควรจะกลับมาดูแลสุขภาพของเราก่อนเอาละครับก็ต้องขอบคุณนะครับวันนี้คุณหมอคนเก่งคนสวยของเรานะครับแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขที่มาช่วยเคลียร์
ม อืม
คำถามหนักใจสาวๆและดูเหมือนเป็นคำถามเล็กแต่จริงๆแล้วถ้าไม่รีบแก้ไขจะเป็นคำถามเขาเรียกว่าเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณ
ค่ะ
แต่เคลียร์ได้ไม่ยาก
มากครับคุณหมอวิวครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ทุกคำถามที่ได้รับคัดเลือกตอบออกอากาศในคืนนี้ จะได้รับชุดเครื่องนอนจากรายการชูรักชูรสค่ะ
คุณผู้ชมครับโค้งสุดท้ายของรายการของเราแล้วช่วงนี้ใครก็ตามที่มี plan เดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะครับหาโรงแรมอยู่ผมก็แนะนำที่นี่เลยเพราะว่าสะดวกสบายแล้วก็เก๋มากด้วยนะครับนี่คือโรงแรมเอเชียนั่นเองอยู่ติดกับสถานี
ค่ะ
บี ที เอส ราชเทวีเลย
Será que vou te esquecer? Será que vou renascer? Foi você que mais me encantou. Seu abraço, sorriso, cheiro e o beijo são meu verão. São meu tesão. Hoje estou triste a procurar.
รวมถึงขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆ จาก Expression ในเซ็นทรัลค่ะ รองเท้าจากมาดามฟลามิงโกและเครื่องประดับของ แอป Bell House นะคะ คืนนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อรักอย่างสร้างสรรค์นะครับก็รักแบบมีเหตุผลรักแบบที่ไม่ได้หลงอะไรเงี้ยครับมันมีเหตุผลในความรักมันก็จะทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขแต่ว่าก็ยึดหลักของความรักเป็นหลัก